งกฤษพอได้ พอได้ใช่ไหม Can you speak English for in the police?
Okay, then my motorcycle is stolen by someone here. That's why I need some help.
You have picture motorcycle picture?
Yes, I have.
อ่า
Supposed to be.
โอเค จบพอแล้วน้องเก่งมากจับมือครูก็เป็นครูสอนที่นี่
อ๋อครับผม
เออ
สำเนียงไทยอยู่
เออเป็นครูก็สอนที่นี่
ฟิลิปปินส์
Supposed to be.
คือพี่อะอยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์ที่เรามาทดสอบ ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงตื่นเต้นไหมคิดว่าผมมาตรวจไหมเนี่ย
ก็ ก็มีเหตุ ก็คือว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เหรอไม่ใช่คิดไหมว่าผมมาทดสอบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นเหตุที่มันเกิดอยู่แล้ว
มี มันมีบ่อยครับ
มีบ่อยแต่เป็นฝรั่งโทรมาแจ้งไหม
ครับผมส่วนมากจะเป็นฝรั่ง
อ๋อโอเคงั้นถือว่าที่เราทำมาก็คือ normal เพราะมันมีฝรั่งโทรมาแจ้งอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ก็ส่วนมากจะเป็นลักษณะ
ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยว
โดนทำร้ายร่างกายและโดนทะเลาะวิวาทกัน
อ่านะโอเคใช้เวลากี่นาที
ไม่ถึงสามครับ
ไม่ถึง3 นาที
ครับ
ประทับใจไหม
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าไง ไม่มาหรอก
ไม่มาหรอก จะมาไหม
ครูบอกว่าเราจะมาไหม
เออจะมาไหมจะมาไหมเฉย
พอดี
มา
ไปเหตุที่เขารถชนเสาไฟฟ้าครับที่รับบ้านแลนไฟ
ๆอ๋อ
อ่า
พอเสร็จแล้วก็
ก็ใกล้ๆ
เมื่อกี้เห็นรถข้ามผ่านไปอยู่
พอดี
อ่
ครับ
คันนี้แหละ
า โอเคใช้ได้
มันมี
อ่ามี
แถวนี้อุบัติเหตุ
ตลาดเย็นก็ใช่นะ
คือ
บ่อยครับพี่เขาจะ standby อยู่เรื่อย
ตำรวจเนี่ยเวลาไปที่เกิดเหตุบางทีช้าหรือไม่ช้าเนี่ยมันอยู่ว่ามีเหตุก่อนหน้านั้น
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ทดสอบให้ขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก มาน้อง Can you speak English very much โอเคเก่งมากเลย
คือจะ
Good job เลยไปเรียบร้อยพี่ขอบคุณนะ
โอเคพี่ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ถ้าเทคนิคเลยเขามีอะไรก็มาได้เลยนะ เออ
ส่วนมากก็มาตอนเย็นก็มาเตะบอลครับผม
เอามาเตะบอลโรงเรียนเขา
ขึ้นเลยใช่ไหมแต่ก่อนเรียนอยู่ไหนอะ
ได้ท่านรองขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณนะครับพี่ครับ ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปได้ไหมครับ
อ๋อมามามา